ไอ้เรื่องสิบคนตกลงไม่รู้มีกี่พรรคแล้วเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยแล้วก็เช้าพูดอย่างหนึ่งช่วงช่วงเย็นพูดอีกอย่างหนึ่งถ้ามีของเรานะคุณเปิดเลยคุณเปิดมาตอนนี้เลย
แล้ววิธีการจะจะจบเหมือนคุณปอน
แต่ทำไม คุณไม่เปิด
คุณโรมองกรณีสิบนักการเมืองจะเป็นผู้สมัครจะเป็นอดีตสสที่เอี่ยวกับทุนเทา ซึ่งรัฐมนตรีดีอีรัฐมนตรียุติธรรมบอกเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดไม่รู้เปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะก็เสียวๆกันไปเนี่ยนะเอาแล้วมันก็มีกรณีของสสปอนซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่คือนับเป็นหนึ่งในสิบนั่นหรือเปล่าทางตำรวจบอกว่าไม่เกี่ยวแต่มันก็มันก็คลุมเครือแบบนี้แล้วเมื่อวานก็มีการให้สัมภาษณ์ที่อาจจะกลับไปกลับมาว่าตกลงอยู่พรรคเดียวกันหมดหรืออยู่หลายพรรคกันแน่ไอ้มองสถานการณ์นี้ยังไง
ครับ คืออย่างแรกเนาะสำหรับพรรคประชาชนเนี่ยถ้ามีคนของเราเนี่ยเรายินดีให้ความร่วมมือ แนวปฏิบัติของเรามีความชัดเจนทุกคนรู้ฮะว่าถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพรรคประชาชนพรรคประชาชนทำยังไง สิ่งที่ผมอยากจะชวนคิดก็คือถ้ามันเกิดขึ้นกับพรรคการเมืองอื่นพรรคการเมืองอื่นทำอย่างไร อันที่สองนะครับ ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่ากับพรรคการเมืองไหนเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต้องเป็นคนตัดสินใจต้องเป็นคนตัดสินกันเอาเองคำถามที่ผมมักจะได้รับรับถูกถามเนาะว่าไอ้ที่เขาต้องมาพยายามปั่นเรื่องนี้หรือออกมาเปิดชื่อในเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายทางการเมืองไหมผมก็ต้องบอกบอกกับทุกคนว่าพี่น้องประชาชนลองตัดสินกันกันเองแล้วกันนะครับแต่อยากให้ช่วยกันประเมินว่าแรงจูงใจของเรื่องนี้ ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยแรงจูงใจนี้คืออะไร ต้องการเพื่อปราบปรามทุนสีเทาหรือต้องการช่วงชิงจังหวะทางการเมือง ซึ่งสุดท้ายถ้าช่วงชิงจังหวะทางการเมืองมันก็จะนำไปสู่การแก้ปัญหาเรื่องทุนสีเทาไม่ได้เพราะคุณอาจจะไม่ได้มีความต้องการในการปราบจริงคุณแค่ต้องการใช้เรื่องนี้ในการทำลายพรรคการเมืองอื่นมากกว่า อันถัดมาเนาะที่ที่ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ให้ผมประเมินเนาะว่าทำไม เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่ยอม
มันต้องว่าจังหวะนี้อ่า
ไม่ยอมจบสิ้นสักทีหนึ่งเนี่ยถ้าทั้งที่จริงๆเราเชื่อว่าตำรวจก็น่าจะมีข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำถามว่าทำไมไอ้สิบคนเนี่ยทำไมคุณไม่ปราบมันทีเดียวเลยคุณเปิดปฏิบัติการเลยนะ Big Day Big Cleaning Day อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วคุณรวบสิบคนเลยได้ไหมทำไมเขาไม่ทำ ข้อสังเกตผมนะครับก็คือเพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเป็นบทสนทนาไปเรื่อยๆแล้วทำให้เหมือนเป็นการย้ำเตือนว่าให้ประชาชนเนี่ยคิดนะคิดดีๆนะจริงๆแล้วไอ้พรรคมันเป็นพรรคส้มหรือเปล่าที่มันเป็นทุนเทาคือผมคิดว่ามันมีจุดมุ่งหมายในลักษณะแบบนี้อยู่ผมไม่ได้กล่าวหานะว่าเรื่องนี้ ใครเกี่ยวข้องบ้างแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนระมัดระวังก็คือว่าถ้าคุณใช้กระบวนการยุติธรรมเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็อาจจะถูกตั้งข้อสังเกตนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนได้ว่าคุณเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อทำลายทางการเมืองในจังหวะที่ประชาชนต้องตัดสินใจในเรื่องการเมืองนะครับ
อืมแต่พอ
ซึ่งถามว่ามันเป็นผลดีต่อองค์กรยุติธรรมไหมผมว่าไม่
ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงถูกไหมถูกใช้เป็นเครื่องมือ
คือแน่นอนคุณวราวิทย์คือระหว่างคุณปราบทุนเทาทุนดำเนี่ยนะครับโดยที่ อิงกับพยานหลักฐานกับคุณปราบในเรื่องนี้โดยที่คุณอิงกับความมุ่งหมายทางการเมืองเนี่ยผลลัพธ์ที่พี่น้องประชาชนมองเนี่ยมันคนละเรื่องส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าเรายินดีให้ความร่วมมือนะครับและเราสนับสนุนให้มีการปราบเราถือเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปว่าถ้ามันมีคนของเราจริงนะครับที่เกี่ยวข้องกับ พวกสีเทาๆเนี่ยการปราบเรื่องนี้ จะช่วยให้องค์กรเนี่ยสะอาดขึ้นจะช่วยให้ มาตรฐานของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยสูงขึ้นเราถือว่าเราเป็น sandbox ให้นะครับเพื่อหวังว่ามันจะ
ทำให้ดูทำให้ดู
มันจะได้เป็นตัวอย่างให้กับพรรคการเมืองอื่นแต่ถ้าเกิดว่าคุณพยายามทำเรื่องนี้นะครับโดยมีวาระทางการเมืองคุณพยายามทำเรื่องนี้ปลุกปั่นเรื่องนี้นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ ไอ้เรื่องสิบคนตกลงไม่รู้มีกี่พรรคแล้วเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยแล้วก็เช้าพูดอย่างหนึ่งช่วงช่วงเย็นพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีวาระแบบนี้คุณกำลังทำลายกระบวนการยุติธรรมคุณกำลังเปลี่ยนกระบวนการยุติธรรมที่ควรจะถูกใช้เพื่อปราบคนโกงเพื่อปราบคนเทามาเป็นการปราบพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งเพื่อหวังผลทางการเมืองของตัวคุณเอง
คุณคุณโรมก็ทำงานกับตำรวจมีข้อมูลจากตำรวจเยอะ คือถ้าเขามีสิบคนเนี่ย มันคงไม่ใช่จังหวะเวลานี้หรอกถูกไหมคือถ้าจะมีเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว
คือ
อยู่ที่ว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่อย่างไร
คือ คือถ้าเกิดผมพูดมากเกินไปก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราพยายามปกป้องพรรคตัวเองหรือเปล่า แต่ผมก็จะบอกอย่างนี้ว่าตำรวจไทยเป็นตำรวจที่เก่ง จริงๆตำรวจไทยมีข้อมูลทั้งหมดแหละนะครับตั้งแต่ข้อมูลการซื้อเสียงใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใครเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใครเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ตำรวจไทยมีข้อมูลทั้งหมด เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะได้รับข้อมูลจากตำรวจนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้ว่าตำรวจมีข้อมูลประเด็นก็คือว่าจังหวะเวลาเนี้ยนะครับที่คุณเลือกมาทำแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะถูกมองในว่ามันมีวาระทางการเมืองแต่เราเนี่ย ผมยืนยันกับคุณวราวิทย์เราพยายามไม่คิดเรื่องนั้น เราพยายามคิดว่า
เปิดก็เปิดมาจะบอกมาอืมอืม
คุณก็เปิดเปิดมาอ่ะอย่างรอบนี้ถ้ามีของเรานะคุณเปิดเลย
อืม
คุณเปิดมาตอนนี้เลย
แล้ววิธีการจะจะจบเหมือนคุณปอนไหม
แต่ทำไม คุณไม่เปิด
สมมติว่าเปิดมาสิบคนเป็นผู้สมัครเขต
วิธีการ
ลาออกไปให้หมดพรรคก็ไม่ต้องส่งใครตรงนั้น
ผมคิดว่า คุณวราวิทย์ผมคิดว่าวันนี้เราสร้างบรรทัดฐานที่ชัดเจนแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติหรือเราจะเปลี่ยนบรรทัดฐานเรายืนยันว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ได้ใช้อำนาจในการกลั่นแกล้งมีหลักฐานพอสมควร เรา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 วางหลักปฏิบัติเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ
ว่าว่ามันจะเกิดการรับผิดชอบ
ก็รับผิดชอบทางการเมืองแล้วก็รับผิดชอบทั้งทางกฎหมาย
กับกรณีนี้อย่างไร แต่การดึงยื้อ
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นประเด็น
ต้องให้พี่น้องประชาชนช่วยตัดสินใจนะครับช่วยกันคิดว่าตกลงเนี่ย
ว่ามันเมื่อไหร่อย่างไร
องค์กรตำรวจนะครับเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ต้องช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดนะครับว่ามีผู้มีอำนาจผู้กำกับเรื่องนี้เนี่ยที่พยายามใช้จังหวะนี้ใช้เรื่องนี้เนี่ยเป็นวาระทางการเมืองหรือเปล่า
คุณโรม